คุณคะ ฉันขอติดค่าซ่อมรถไว้ก่อนได้ไหมคะ
อะไรของคุณ
พอดีว่าฉันรีบ จนลืมเอาโทรศัพท์กับกระเป๋าเงินมา ฉันขอติดไว้ก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวฉันจะรีบมาจ่าย
ไม่ได้ ถ้าขืนฉันให้คุณทำแบบนั้น แล้วเกิดคุณไม่จ่ายขึ้นมา ฉันก็ซวยนะสิคะ
นี่นามบัตรของฉันค่ะ ฉันไม่หนีแน่นอน
คุณคะ แค่นามบัตรใบเดียว คิดหรอว่าฉันจะเชื่อ ถ้าคุณไม่จ่าย ฉันแจ้งตำรวจแน่
ฉันเป็นเพื่อนกับแพทเจ้าของอู่นี้ค่ะ ฉันไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะ งั้นฉันขอยืมโทรศัพท์ของคุณโทรบอกแพทเขาเองหน่อยได้ไหมคะ
โอ๊ย อะไรของคุณอีกเนี่ย ไม่จ่ายยังไม่พอ ยังมาแซงว่าเป็นเพื่อนคุณแพทอีก
แต่ตอนนี้ฉันไม่มีเวลาแล้วนะคะ ฉันต้องรีบไปประชุมก่อน
คุณครับ คุณยืมเงินผมก่อนก็ได้นะครับ เงินเดือนผมออกพอดี
เติ้ลแกบ้าไปแล้วเหรอ ไว้ใจคนอื่นแบบนี้ ถ้าเกิดเป็นมิจฉาชีพขึ้นมา แกจะทำยังไง ฮะ
หัวหน้าครับ แต่ผมดูๆแล้ว เขาคงไม่เป็นแบบนั้นหรอกนะครับ ไว้คุณมีแล้วคุณค่อยเอามาคืนผมก็ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ ถ้าฉันประชุมเสร็จแล้ว ฉันจะรีบเอามาคืนค่ะ
ครับ
ไปให้คนอื่นยืมเงินมั่วซั่วแบบนี้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา ฉันไม่ช่วยด้วย เติ้ล เพราะแกมีความคิดแบบนี้ไง ก็เลยเป็นได้แค่ช่างซ่อมรถ
นี่ค่ะ ค่าซ่อมรถ ฉันต้องไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่คุณช่วยฉัน
ยินดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนายแพท
อ้าวยายแพม เป็นไงมาไงถึงได้มาหาฉันถึงที่นี่
พอดีว่ารถฉันเสีย ก็เลยเอามาซ่อมที่อู่ของแก แต่บังเอิญว่าตอนนั้นแกไม่อยู่
อ๋อ พอดีฉันออกไปทำธุระข้างนอก เรื่องจะปล่อยเซ้งกิจการน่ะ
อ้าว ทำไมล่ะ กิจการของแกก็ไปได้ดีนี่
จะว่าดีก็ดีแหละ พ่อกับแม่ฉันเริ่มอายุมากแล้ว แถมสุขภาพก็ไม่ค่อยจะดี ฉันก็เลยว่าจะกลับไปดูแลท่านน่ะ ถามว่าเสียดายไหม ก็เสียดายอะนะ แต่ฉันก็คงเลือกที่บ้านไว้ก่อน
งั้น ฉันขอเซ้งอู่ต่อจากแกได้ไหม
แกพูดจริงเหรอ ได้สิ เดี๋ยวฉันขอเตรียมเอกสารก่อนนะ ฉันสร้างที่นี่มากับมือ คงอดคิดถึงไม่ได้ แต่ถ้าเป็นแกมาดูแลต่อ ฉันก็โอเคนะ
แต่ฉันขอจัดการอะไรบางอย่างก่อนได้ไหม
ที่ฉันเรียกทุกคนเข้ามาวันนี้ ฉันมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบค่ะ นี่คุณแพมเพื่อนรักของฉัน เขาจะเข้ามาบริหารงานต่อที่นี่ ต่อจากฉันนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฉันคงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมาก อยากให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองเหมือนเดิมค่ะ
คุณแพมคะ คือเรื่องเมื่อเช้า ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ คือฉันไม่รู้ว่าคุณแพมจะเป็นเพื่อนกับคุณแพทจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรื่องมันผ่านมาแล้ว แต่ฉันต้องลดตำแหน่งคุณนะคะ ฉันคงให้คุณเป็นผู้จัดการไม่ได้ คุณเป็นคนเก่งนะคะ แต่คุณใจแคบไปหน่อย ฉันจะบอกอะไรคุณให้นะ คุณทำงานด้านบริการ คุณต้องหัดใจกว้างกว่านี้ หัดซื้อใจลูกค้าบ้าง เพราะการมีน้ำใจคือหัวใจสำคัญที่ทำให้กิจการเราเดินต่อไปได้ ไม่ว่าน้ำใจกับลูกค้า หรือน้ำใจกับลูกน้อง นั่นคือสิ่งที่หัวหน้าทุกคนควรมีค่ะ คุณเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
นี่เงินที่คุณให้ฉันยืม ฉันเอามาคืนแล้วนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันขอแต่งตั้งให้คุณมาเป็นผู้จัดการอู่นี้ค่ะ
จริงเหรอครับ แต่ว่า
คุณติดปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ผมเป็นแค่ช่างครับ ผมกลัวว่าจะทำงานแบบนี้ไม่เป็น
เป็นสิ คนที่มีน้ำใจแล้วก็มีเมตตาแบบคุณ ฉันเชื่อว่าคนอย่างคุณทำงานนี้ได้แน่นอนค่ะ
ผมจะตั้งใจทำให้เต็มที่ครับ ขอบคุณนะครับ